สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคนทั้ง สิบสอง ราศีว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ อาจารย์แพทเลือกได้ลูกแก้วของเทพโครนัสขึ้นมาค่ะ กระแสการงานของชาวราศีเมษเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่โชคยังดีนะคะว่ายังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาเวลาที่คุณมีปัญหาขึ้นมานะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเข้าหุ้นนะคะ หรือการจับมือร่วมกันทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเกี่ยวพันกับเรื่องงานนะคะ แต่ก็ส่งผลดีค่ะ คุณจะได้รับแรงช่วยเหลือนะคะ จากเพื่อนฝูงนะคะ หรือจากบริวารได้เป็นอย่างดีค่ะ ใครที่ทำธุรกิจการค้านะคะ เกี่ยวพันกับชาวต่างชาตินะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสดใสมากทีเดียวนะคะ ถ้าคิดจะลงทุนก็สามารถต่อยอดได้เลยนะคะ ถือว่าเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ส่วนคนที่ทำงานธุรกิจนะคะ หรือทำเอ่อเขาเรียกงานประจำนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการไปอบรมค่ะ ไปสัมมนาการเพิ่มทักษะความรู้มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ มักจะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการเงินเสมอๆ จะมีคนนำข่าวดีมาให้นะคะ เป็นคนรูปร่างอวบๆนะคะ สันทัดหน่อยผิวสองสีค่อนไปทางขาวนะคะ ส่วนในเรื่องของการใช้จ่ายการเงินโดยทั่วไปนะคะ อาจจะดูนิ่งๆไปนิดนึง กระแสการเงินเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เฟื่องฟูนักนะคะ การค้าการขายก็จะซบเซาไปนิดนึงสำหรับคนที่ทำธุรกิจในประเทศ แต่ถ้าสำหรับคนที่ทำธุรกิจต่างประเทศหรือข้ามชาติแล้วเนี่ยนะคะ การเงินค่อนข้างสะพัดหมุนเวียนด้วยดีนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เมื่อข่าวดีเรื่องของการเงินมาถึงก็ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ดีจะทำให้การเงินคุณในช่วงปลายเนี่ยนะคะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายไว้สักนิดนึงก็ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เขาบอกว่าคนโสดมานานมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักกับคนที่ค่อนข้างอายุมากกว่าค่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งหาเงินเก่งตัวเป็นเกลียวเลยทีเดียวนะคะ ส่วนสำหรับในรายที่ เป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะ หรือแต่งงานกันมามานานแล้วเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจกับเรื่องของการหาเงินหาทองมากกว่าการใส่ใจในเรื่องของความรักซึ่งกันและกันนะคะ ความหวานชื่นก็เลยดูลดน้อยลงไปบ้าง เพราะฉะนั้นหันกลับไปเอาอกเอาใจคนที่บ้านคุณบ้างนะคะ อย่าปล่อยไว้นานค่ะ เดี๋ยวคุณเธอจะเหงานะคะ